สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่าน ไปท่องชายทะเล ไปกันครับ
สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะไปทำธุระที่จังหวัดชลบุรี แล้วก็จะเลยแวะท่านไปเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆจังหวัดชลบุรีครับไปกันครับ ตอนนี้กำลังขับรถผ่านสะพานกาญจนาภิเษกครับท่านผู้ชมครับ
ชัดอีกชัด ครับตอนนี้ก็กำลัง เข้าทางด่วน ไปชลบุรีครับ ทางด่วนบูรพาวิถี
ครับฝนตกตั้งแต่
อีกห้าร้อยเมตรชิดซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนกาญจนาภิเษกทางพิเศษกาญจนาภิเษก
อยู่บน สะพานกาญจนาภิเษก ตอนนี้กำลังจะเข้าทางด่วนบูพาวิถีครับท่านผู้ชมครับติดอยู่บน ด่านเก็บเงินท่านผู้ชม ซึ่งความจริงวันนี้ผมมีนัดงาน เรื่องหนึ่งครับที่แถวชลบุรีครับท่านผู้ชม กะว่าหลัง
ชิดซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนกาญจนาภิเษก
ทำงานเสร็จก็จะพาท่านไปเที่ยวริมทะเล
แล้วใช้สองช่องทางขวา
ถ่ายรูปและวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับท่านผู้ชม
เพื่อเบี่ยงขวาและอยู่บนถนนกาญจนาภิเษก
ชลบุรี ครับตอนนี้อยู่บนทางด่วน
ความจริงวันนี้ออกบ้านตั้งแต่หกโมงฝนก็เริ่มตกแต่ช่วงเช้าแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ชมฝนตกตลอดทางครับผู้ชมครับ
บนทางด่วนบูพาวิถีฝนก็ยังตกอยู่ครับท่านผู้ชมครับ
โอเคครับ ยาวไกลเหลือเกิน
ครับตอนนี้เสร็จธุระแล้วครับผมกำลังจะพาท่าน ไปเที่ยวชม ริมทะเลของจังหวัดชลบุรีครับ แถวตำบลบางปลาสร้อยครับท่านผู้ชมครับไปกันครับ สำหรับคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาสาระ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม แต่ให้ดูเพลินๆครับ แล้วผมก็จะพาท่านขับรถ ท่องตระเวนไปริมชายหาดทะเล ไปกันนะครับ ไปกันครับท่านผู้ชมชมไปเรื่อยๆครับ
เป็นสะพานชลมาก อำเภอบางปลาสร้อยจังหวัดชลบุรี วันนี้มาทำธุระ ช่วงเช้าแล้วก็ตอนนี้ก็เสร็จธุระแล้วครับ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้ท่านชม นี่ครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งซึ่งจริงๆน้ำตรงนี้เป็นน้ำทะเลท่านผู้ชมครับตรงนี้จะเป็น มาครั้งนี้ก็น้ำมันแห้ง น้ำมันลดลงท่านผู้ชม นี่มาทุกครั้งนี่ท่านผู้ชมมันจะมีน้ำเต็มเลยครับลูกลูกหูลูกตา ชมครับ ถนน วิ่งเรียบชายฝั่ง ส่วนต่อไปท่านผู้ชมครับ
เรียบชายฝั่งทะเล มันยาวมากท่านผู้ชมครับเดินไม่ไหวก็คงต้องอาศัยรถเป็นพาหนะ พาท่านชมทิวทัศน์ครับท่านผู้ชมครับ
ตรงนี้ผมเดินอยู่นี้นะครับคือสะพานชลมาก ตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องดูกันต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงที่ผมมาคือปลายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
น้ำทะเลมันลดท่านผู้ชมครับที่ว่าตอนเช้าเมื่อเช้าที่มาเนี่ย ฝนตก แต่ฝนตก แต่ทำไมน้ำทะเลมันลดก็ยังไม่ทราบท่านผู้ชม ครับ ก็เห็นบรรยากาศวิวมันสวยก็เลย ขออนุญาต จอดรถแล้วก็ถ่ายบรรยากาศวิวสวยๆให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ ครับ เดี๋ยวกันดูกันต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้โอกาสก็ขออนุญาตถ่ายรูปเป็นที่ระลึกครับท่านผู้ชม
ครับตอนนี้บรรยากาศ ริม ริมทะเลท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ กำลังขับรถ นั่งชมวิวท่านผู้ชม ตรงนี้มาทุกครั้งเนี่ยน้ำทะเลมันจะหนุนเต็มเลยท่านผู้ชมครับแต่วันนี้น้ำทะเลมันมันลด อ่ะแล้วก็ ก็เลยถ่ายบรรยากาศวิวน้ำทะเลท่านผู้ชม เนี่ยบรรยากาศรอบๆท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับดูไปเรื่อยๆครับ ดูนะครับ บางท่านอาจจะเคย เจอ อาจจะเคยเห็นมาบ่อยแต่บางท่านอาจจะยังไม่ไม่เคยเห็น ก็ดูกันไปครับท่านผู้ชมครับ นี่คือธรรมชาติ ธรรมชาติของทะเลผสมผสานกับที่มนุษย์สร้างขึ้นมานี่ครับคือสะพาน ถนน อ่ะไปกันต่อไปครับ ครับดูกันครับท่านผู้ชม นี่คือ ท้องที่ตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็อากาศ ไม่มีแดดครับแต่มันร้อน ร้อนอ่ะ
มันเอาอ้าวแต่มันจะตกอีก
อบอ้าวอบอ้าวเมื่อเช้าฝนตกท่านผู้ชม ก็ดูครับท่านผู้ชมดูบรรยากาศ นี่คือทางเข้าสู่ราชการท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ท่านผู้ชม ถนนเลียบชายฝั่ง
อืมจะทำลาน
นี่กำลังก่อสร้างท่านผู้ชมครับ กำลังก่อสร้าง ได้ทำที่จอดรถที่พักรถหรือเปล่าไม่ทราบ โอ้โห เนี่ย ต่อหม้อเยอะแยะท่านผู้ชมครับ
ทำยืดลงไปในทะเลเลยนะ
อืม อืม ท่านผู้ชมครับ
อืม
มาครั้งต่อไปคงได้เที่ยวตรงนี้แล้วครับผู้ชม ไป ไปครับไปต่อครับผู้ชม ไป นี่ครับ
อืมอยู่ตรงนี้เองทะเล เดินลงไปเนี่ยก็ใช่แล้ว การ มีช้างด้วย
นี่ครับเกาะกลางถนนท่านผู้ชม
นะผมพยายามที่ถ่ายวิดีโอเพื่อให้ท่านดู ทิวทัศน์แหล่งท่องเที่ยวเยอะๆครับผู้ชมครับ
นี่จอดตรงนี้หน่อยครับผู้ชมจอดที่จอดรถเนี่ย เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดู ดูทะเลชัดๆท่านผู้ชมครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ โซเฟอร์เลี้ยวซ้ายไปดูโซเฟอร์ มันไม่รีโซเฟอร์ตอนนั้นก็ได้ เออชิดมุมนี้เลยโชเฟอร์ ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โชเฟอร์ก็เลือกเกินเลือกการ
ชิดไว้
ครับตอนนี้ลงจากรถ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศอีกจุดหนึ่งท่านผู้ชม นี่ครับจุดชมวิว จุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง นู่นครับยาวสุดลูกหูลูกตาท่านผู้ชม ถนนเลียบชายทะเล เป็นถนนบางช่วงเป็นสะพานบางช่วงท่านผู้ชม นี่แหละครับท่านผู้ชมนี่คือจุดชมวิวจุดหนึ่ง ท่านผู้ชม ปกติมาทุกครั้งตรงนี้น้ำทะเลมันจะ สูงกว่านี้ท่านผู้ชมครับ วันนี้น้ำมันน้ำลดอ่ะท่านผู้ชม น้ำลด มีรถนักท่องเที่ยว มาจอด ท่านผู้ชมครับเป็นจุดๆ โอเคครับไปกันต่อครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้กำลังออกจากจุดพักรถจุดนี้ท่านผู้ชม ไปเที่ยวอีกจุดจุดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ ไปกันครับ มันก็แปลกดีท่านผู้ชมเมื่อเช้ามาเนี่ยออกจากบ้านออกจากบ้านหกโมง ฝนตกท่านผู้ชมจากกรุงเทพมา ตกมาตลอด ท่านผู้ชม ที่ผมฝนเพิ่งหยุดท่านผู้ชมครับ แต่ท่านผู้ชมทราบไหมก็คือ ฝนหยุดตกเนี่ยน้ำทะเลมันลด
อืมเรือไปไม่ได้เลย
อืม น้ำทะเลมันลด ตอนนี้ก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปลงไปดูแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม
อืม
ไปดูกันครับ
ดูดูเต็นท์บ้านในในทะเลนู่นเห็นไหม
นี่จุดหนึ่งครับ
ที่เขา
เดี๋ยวไปดูอีกจุดจุดหนึ่งท่านผู้ชมครับ
ดูเรือ
เอ่อ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นป้ายลิบๆยาวๆว่าท่าเรือพลี ที่เป็นท่าเรือเก่าท่านผู้ชมสมัยก่อนเนี่ย ท่าเรือพลี ท่านผู้ชมครับ แต่ตอนนี้คือยุคนี้คือไม่เห็นมีเรือท่านผู้ชม อืม นี่คือทะเล แต่วันนี้น้ำลด เห็นขี้เลน เห็นโคลนท่านผู้ชมครับ นู่นไกลท่านผู้ชม ลูกหูลูกตาเลย โอเคครับไปกันต่อไปท่านผู้ชมครับ
อืม
ครับนี่ก็ เรียบถนนเลียบชายฝั่ง เลียบทะเล ยาวท่านผู้ชมยาว จะมีศาลา
วันนี้ผมมา
ข้างซ้ายมือเนี่ยท่านผู้ชม
เป็นวันทำการของราชการครับท่านผู้ชมไม่ได้ตรงกับวันหยุด
แวะนิดหนึ่ง ขายอะไรก่อน
ร้าน
เป็นเวลาก่อนเที่ยงท่านผู้ชมครับ
ร้านอะไรขาย
ก็อาจจะให้ ทำให้ถนนนี้โล่งไปหน่อยไม่มีนักท่องเที่ยวท่านผู้ชมครับ
ร้านอะไรนะจีบฮะจีบฮะ ร้านจีบฮะท่านผู้ชม ก็มีลูกค้าเยอะท่านผู้ชม
อเมซอน
มีในซอนด้วยท่านผู้ชม เนี่ยเทศบาลตำบลบางทราย อ๋อ กินอะไรไหม
กาแฟไหม
เอากาแฟไหม
ไม่เอาอะ
ไม่เอา เดี๋ยวแวะร้านซะหน่อยท่านผู้ชมครับแวะ กาแฟในซอน ร้านค้านิดหนึ่งท่านผู้ชมครับ มีอะไรกินหรือเปล่า ท่านผู้ชมครับก็ถือโอกาสไปเที่ยว ไปดูทิวทัศน์ด้วย ครับ ร้านอเมซอน เนี่ยติดริมทะเลท่านผู้ชม ไปกันครับอเมซอนท่านผู้ชม
ซึ่งหากตรงเทศกาลหรือวันหยุดอาจทำให้มีลูกค้าหรือนักท่องเที่ยวมากกว่านี้ท่านผู้ชมครับ
ลูกค้าเยอะท่านผู้ชมครับ จุดฮะ ปิ่น ซำสไตล์ฮ่องกง ไปกันต่อไปครับท่านผู้ชมไป
อืมดูนก อู้ นกฝั่งนู้น
ไป เดินทางต่อครับ โอเคครับ
ตอนนี้โซเฟอร์ขับรถ
วันนี้แวะหลายที่หน่อย
พาผมไปเที่ยวจนจะสุด
แวะหลายที่หน่อยลูกค้ามา
ปลายทางแหล่งท่องเที่ยวแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ค่อยได้แวะวันนี้เอาซะหน่อยท่านผู้ชม
ไปกันครับ
เนี่ยร้านค้าริมทางท่านผู้ชม
ร้านอาหารนั่นนะ
อืม
โอ้ถ้าน้ำขึ้นจะสวยมากเลยนะ
อืม
อันนี้ก็ได้ feel อีกอย่าง
นี่เป็นร้านอาหารหรือเปล่าเนี่ยเออร้านอะไรเนาะ
ดูเรือเรือติดเลนมันไปไม่ได้น้ำลง
อืม เลิฟคาเฟ่
ชลบุรี บาร์หอย
เจ๊ก็ขับรถเร็วเลยกันเจ๊ไม่ทัน
ดูดูจะละ
อ่าไป ไปเลยครับไปเลยไปเลย
จะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ อืมเรือ
ตอนนี้
ติดเลน
ขับรถไปขับรถมาจะทะลุถึงทางออกเพื่อไปกรุงเทพแล้วครับท่านผู้ชม
ไปเดินทางต่อครับผู้ชมครับ ได้เวลาพาชมวิว ชมชายหาด ริมทะเล
ครับคลิปนี้เป็นคลิป ขับรถพาไปเที่ยวท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับ
ตอนเย็นปั่นจักรยานนะ
โอ้นี่มีเลนจักรยานด้วยท่านผู้ชม
ใช่ เล่นจักรยาน
เนี่ยสีเขียวๆอ่ะ เขียวๆซ้ายมือนี่ท่านผู้ชมเลนจักรยาน
อืม เห็นขาวๆไหมตรงนู้นคือน้ำนะ
อ๋อ
น้ำลงถึงนู้นเลยอ่ะ
อันนี้ไม่รู้สุดตรงไหนท่านผู้ชมไปเรื่อยๆ
และสำหรับคลิปนี้หากท่านดูจบแล้วฝากท่านกดติดตามและกด Subscribe หรือกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่คนทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอ้จะสุดแล้ว วันนี้วันนี้พาท่านเที่ยวเที่ยว ชม ริมทะเลริมเขื่อนก็น่าจะจบแค่นี้แล้วท่านผู้ชมครับสำหรับ สำหรับชมริมเขื่อนนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ รับชมนะท่านผู้ชม
ติดตาม